สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุทินชี้สภาล่มผิดธรรมชาติ ส่งสัญญาณประยุทธ์ไปไม่รอด เลือกยุบสภา นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน กล่าวถึงกรณีองค์ประชุมรัฐสภาล่มอีกครั้งว่า สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความรับผิดชอบของรัฐบาลและสวที่ต่ำอย่างชัดเจน เพราะร่างพรบการศึกษาแห่งชาติที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนั้น เป็นกฎหมายที่หลายฝ่ายทั้งประชาชนและองค์กรครูให้ความสนใจ เราใช้เวลาอภิปรายร่างเสร็จสิ้นในช่วงหัวค่ำเท่านั้น แต่สสซีกฝั่งรัฐบาลและสวบางส่วนกลับไม่ยอมอยู่เพื่อลงมติ ที่สำคัญสะท้อนถึงนัยยะความแตกแยกของรัฐบาล เพราะเท่าที่ดูพรรคที่หายไป คือสสของพรรคพลังประชารัฐ ขณะที่สวบางส่วนอยู่ แต่กลับไม่แสดงตนเพื่อลงมติ แม้จะไม่รู้ว่าเป็นสวฝ่ายไหน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมีเจตนาซ่อนเร้นบางอย่าง อย่างไรก็ตามปัญหานี้ไม่ควรเกิดขึ้น ไม่ควรมีใครนำเรื่องนี้มาเล่นการเมือง เพราะตอนนี้ปิดสมัยประชุมแล้ว ต้องใช้เวลาอีกถึงสองเดือนกว่า ถึงจะกลับมาลงมติกันใหม่ได้ การทอดเวลายาวนานไม่ใช่เรื่องที่ดี ลักษณะแบบนี้จะเป็นปัญหาในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อเปิดประชุมสภาในสมัยหน้า เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องขบคิดว่าปัญหานี้จะแก้ได้อย่างไร เพราะองค์ประชุมรัฐสภาล่มครั้งนี้ไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนต้องการส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ไปถึงพลเอกประยุทธ์ หากเปิดประชุมสมัยหน้าแล้วยังเกิดสถานการณ์แบบนี้อยู่ รับรองว่ารัฐบาลไปไม่รอด ต้องยุบสภาแน่นอน นายสุทินกล่าว หมอระวีเย้ยไพบูลย์ กล้ารับคำท้า ดีเบตหมอวรงค์ ปมแก้รัฐธรรมนูญ แม้ไม่ใช่นักกฎหมายแต่ศักดิ์ศรีสมน้ำสมเนื้อ นายแพทย์ระวี สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ กล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์วรงค์รักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์เฟซบุ๊กท้านายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ ยกร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดีเบต ปมรัฐธรรมนูญ การดีเบตครั้งนี้จะมีประโยชน์ต่อประชาชน จะได้ทราบข้อดีข้อเสียของระบบการเลือกตั้ง ทั้งบัตรหนึ่งใบหรือสองใบ และจะได้ทราบผลที่ตามมาถ้าเปลี่ยนเป็นระบบบัตรสองใบ นายแพทย์วรงค์แม้จะไม่ใช่นักกฎหมาย แต่ก็เป็นอดีตสสและเคยเป็นคู่แข่งขันกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดังนั้นถือว่าเป็นคู่ที่ดีเบตที่สมศักดิ์ศรี โดยนายไพบูลย์ขอสนับสนุนการดีเบตในครั้งนี้ เพราะจะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ ไม่ใช่การท้าต่อยกัน จึงหวังว่านายไพบูลย์จะกล้ารับคำท้าของนายแพทย์วรงค์ นายแพทย์ระวีกล่าว ทะลุแก๊สแจ้งเตือน แนะตีแผ่ความจริง ตอบโต้ ชี้ ปฏิบัติการลดทอนม็อบ ดึงสลิ่ม ลูกหม้อ ตำรวจร่วม กลุ่มทะลุแก๊สได้โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ แจ้งข่าวสารผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงความว่า พี่น้องครับ ขอความร่วมมือ ลดการปาบอลประทัดกระแทกต่างๆ บริเวณหน้าแฟลต และให้ใช้แฟลตเป็นแค่ทางผ่าน เพื่อหลบหนีเท่านั้น ทางฝ่ายลงพื้นที่ของแอดมิน ได้ลงพื้นที่ไปแล้วยืนยันว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังยินดีที่จะช่วยเหลือบอกทางหนี และสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ แต่การขึ้นแฟลตหรือการให้ที่หลบ ชาวบ้านอาจจะต้องพิจารณา และอยากให้พี่น้องทะลุแก๊สที่มีจิตใจมุ่งมั่นทุกคน ให้ความเคารพชาวบ้านด้วย การไล่ตีคนท้องที่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และทะลุแก๊สฝากข้อความถึงมวลชนทุกท่าน หากพบเห็นอันธพาลที่มุ่งหน้าการใช้กำลัง และต้องการสร้างความโกลาหลเดือดร้อน พังสิ่งของที่เป็นสมบัติของชุมชน ให้มวลชนแสดงพลังหยุดยั้งการกระทำได้ตามสมควร ด้วยความศรัทธาในการลุกฮือของปวงประชา และความเชื่อมั่นในพลังเงียบของคนชายขอบ เราจะแสดงพลังให้เขาเห็นว่า เราไม่ใช่วัยรุ่นไร้แก่นสาร ไม่ใช่เพียงกลุ่มกวนเมือง เราสู้เพื่ออนาคตของทุกคน และยินดีจะใช้เหงื่อทุกหยดเพื่อชัยชนะ ต่อมากลุ่มทะลุแก๊สก็ได้โพสต์ข้อความอีกว่า มีการแจ้งข่าวว่ามีสายสืบของรัฐ จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้ทางด่วน ภายในซอยวัดตะพาน ฝากมวลชนเดินเข้าไปตลาดไปทักทายเขาด้วยครับ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยกล้าจะเข้าไปแฝงตัว เพราะเรารู้ทรงกันหมดแล้ว นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงกรณีที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล แถลงตั้งล่าสุดว่า พลตำรวจโทภัคพงษ์ พงษ์เพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ เข้าพูดคุยกับชาวแฟลตดินแดง เพื่อให้เป็นแนวร่วมในการดูแลรักษาความปลอดภัย จากที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมลักลอบเข้าไปใช้แฟลตดินแดงเป็นที่หลบซ่อน และสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเดือดร้อน รวมถึงเพื่อสร้างความเข้าใจถึงข้อปฏิบัติที่จะนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตั้งจุดตรวจ สังเกตการณ์ หาเบาะแสด้านการข่าว พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่การนำมวลชนมาชนกับมวลชน แต่จะช่วยลดความรุนแรงและควบคุมพื้นที่การชุมนุมได้ เต้นและบอกอลายจุดนำคาร์ม็อบ ขับรถยนต์ชนรถถัง ครบรอบ สิบห้า ปีปฏิวัติ สิบเก้า กันยา สืบเนื่องการนัดหมายชุมนุมคาร์ม็อบ สิบเก้า กันยา ขับรถยนต์ชนรถถัง แฮชแท็ก สิบห้า ปีแล้วนะ นำโดย นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อดีตแกนนำนปช และนายสมบัติบุญงามอนงค์ หรือบอกอลายจุด โดยกิจกรรมดังกล่าวมีหลายกลุ่มอาชีวะเข้าร่วม อาทิ หนึ่ง กลุ่มโรนินฝั่งธน ไม่เอาเผด็จการ สอง กลุ่มราษฎรฝั่งธน สาม กลุ่มอาชีวะฟันเฟืองปทุมธานี สี่ กลุ่มอาชีวะฟันเฟืองประชาธิปไตย ในส่วนของภูมิภาค เริ่มมีการทยอยนัดหมายการชุมนุมคาร์ม็อบคู่ขนานในหลายจังหวัด อาทิ หนึ่ง ราษฎรนครปฐม สหภาพนักศึกษาและคนทำงานแห่งศาลายา และเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน จัดคาร์ม็อบ สิบเก้า กันยา สิบห้า ปีรัฐประหาร สี่เก้า จากอักษะถึงสามพราน โดยมีรายละเอียดดังนี้ รวมพลหน้าสวนพุทธ ล้อหมุน สิบเอ็ด นาฬิกา เคลื่อนขบวนรอบอำเภอศาลายา มุ่งหน้าอำเภอสามพราน สอง จังหวัดกาญจนบุรี แนวร่วมเสรีการเพื่อประชาธิปไตย การปลดแอก เยาวรุ่นปลดแอกกาญจนบุรี และภาคีราษฎรภาคตะวันตก จัดการชุมนุมนัดหมายเวลา สิบหก นาฬิกา สาม คณะเพชรบูรณ์ปลดแอก และสหพันธ์นักเรียนเพชรบูรณ์ ประกาศนัดหมายเหล่าพันธมิตรผู้รักในประชาธิปไตย จัด แฮชแท็ก คาร์ม็อบเพชรบูรณ์ครั้งที่สอง ลบรอยรถถังเผด็จการด้วยขบวนรถประชาชน นัดเวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป รวมตัวที่ลานองค์พระใหญ่ พระพุทธมหาธรรมราชา สี่ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มราษฎรสาเกต นัดหมาย สิบสี่ นาฬิกา ที่บริเวณหน้าบึงผลาญชัย ห้า จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มเชียงใหม่นิวเจน นัดหมายทำกิจกรรมคาร์ม็อบแอนด์คาร์พาร์ค หก จังหวัดตรัง กลุ่มตรังต้านเผด็จการ นัดหมายชุมนุมคาร์ม็อบตรังสอง และ เจ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มคนคอนจะไม่ทน นัดหมายรวมพลคาร์ม็อบ พอกันทีรัฐประหาร ประธานคณะกรรมการกฎหมายพลังประชารัฐ เดินหน้าแก้กฎหมายลูก ยึดแนวทาง รัฐธรรมนูญปี ห้าสี่ แก้สูตรปาร์ตี้ลิสต์ ชงโละสสบัตรเศษ นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่า พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ตั้งให้เป็นประธานกรรมาธิการฝ่ายกฎหมาย ภารกิจแรกจะดูเรื่อง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ว่าทางพรรคจะแก้ไขอย่างไร และร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง ส่วนเรื่องกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ พรรคจะยึดแนวทางใดนั้น ก็คงจะต้องขมวดเอาจากกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งปี ห้าสี่ ที่ได้เขียนวิธีการคำนวณไว้ ซึ่งเป็นการคำนวณคะแนนเฉพาะสสบัญชีรายชื่อ หารด้วย หนึ่งร้อย พรรคการเมืองก็จะได้สสพึงมีต่อหนึ่งคน จากนั้นก็ไปดูว่าพรรคการเมืองไหนที่ได้จำนวนคะแนนทั้งประเทศเท่าไหร่ หากหารแล้วได้จำนวนเต็มหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะได้สสหนึ่งคนขึ้นไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคะแนน ซึ่งหากไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ได้สส ในกรณีเหลือเศษก็จะดูว่าที่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น พรรคไหนที่เหลือเศษมากที่สุดก็จะได้สสเพิ่ม เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคอื่นหรือไม่ นายไพบูลย์กล่าวว่า ตกลงกันว่าต่างคนต่างเขียนไป และไปยื่นและพิจารณาร่วมกันในสภา ซึ่งอาจจะมีของคณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นเข้ามาด้วย อย่างไรก็ตามก็คงต้องดูของกกต.เป็นหลัก เพราะเขาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเฉพาะกฎหมายเลือกตั้ง เพราะกกต.มีอำนาจเสนอร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมา ซึ่งกกต.ก็คงจะเสนอตามที่ตนพูดไปข้างต้น เพราะต้องไปในแนวกฎหมายเลือกตั้งปี ห้าสี่ ซึ่งก็ทำให้คะแนนคำนวณง่ายขึ้น หากได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะได้สสหนึ่งคน แต่หากมีเศษก็จะนำไปให้พรรคที่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่เอามาแบ่งเหมือนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่เรียกว่าปัดเศษ คือไม่มีสสครบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ปัดเศษให้เป็นหนึ่งคน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ